ถ้าผสมมาเบิงการถอดถวายกฐินของพระราสถานของเจ้าชีวิตไทยอยู่ที่แขวงจัมพัสสักถือว่ามีการหัวมือกันอย่างสนิทแนนระวางโซโปโปลาในราชอาจักรไทยก็คือการไปมาหาสูกันบ่ว,ว่าจะเป็นทังการ่วยเรือซึ่งกันกันบ่าว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนการไปมาหาสูขาค้ายระวางกันและกมีกิจกรรมห่วมกันที่ไม่ติจิตมิตรภาพทาสบ้านไก่เฮือนเคียง ฐานเป็นคูหัวมือ,อยุทธศาสตร์หอบด้านสนันล่าและไทยนี่นับมือนับจะมีการปลูกพันธุ์ละรก็มีความสมคีกันหัดแหน,น่ไซบูพันธุ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปเจา้าตัวผู้ส้มสำหรับการทอดถวยายพระกรินพระราชทานของเกียวเซิวิย์ไทยอยู่ที่แข้งเจ้าประักในครั้งนี้เป็นเองกับที่ว่าเรามีการประกอบส่วนให้กับทางห้องหมอของแขวงเจ้าประักเราตัวผู้ส้มบอกว่าจะเป็นทังห้องหมอเมืองปากซองห้องหมอเมืองโคง้อะไรก็มีการ ก็สั่งเส้นทางเบียตงเข้าไปหาสถานที่จัดงานบุญกระินในครั้งนี้อีกด้วยทานผสมและการมีการให้มีการช่วยเหลือได้หลายอย่างในทานผสมชม่นั้นทั้งหมดเิ่งข้อมูลไปนสำกันเลยด้วยการการายงานจากทางแข้งจ้าประซักเพื่อนกระเปิดเพื่อ้ฮููวาในวันที่เ7้าเจ็ตุลาค์2024ที่ผ่านมานีสมาคมลาวไทยเพื่อมิตรภาพแต่ก็สมาคมาไทยล่าเพื่อมิตรภาพถือว่าในนํำกองกฐินพระสถานของเจ้าสวิต แห่งราชนาจักรไทยไปทอดถวายอยู่วัดบ้านเมืองกลางเมืองจำปาศักดิ์แขวงจำปาศักดิ์ไผเกียตรติครับกองกระถิ้นโดยพระอาจารย์เขาพอรพอรดารา,ราประธานองค์การพุทธศาสนาขีดสองน้องเวียนแขวงจำปาศักดิ์โดยการเป็นประธานของพระอาจารย์ใหญ่มหาบุญมาสิมมาพมประธานสูงูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งโซปโอลาว์ทานอารุณไส ศูนราชเจ้าแข้งจะประซักฐานนั่งอินลาวันเกียวบุญพันธ์ห้องประธานศูนย์กลางแนวเล่าสังสตร์มีประธานสมาคมเล่าไทยและไทยเลา่าเพื่อมิตรภาพมีอกอัครสทูตแห่งโซบบบลาวประจำราชนาจักไทยและอีกอัครสทูตราชนาจักไทยประจำโซบบลาวในภาคส่วนที่เกี่ยวของเขาห่วมยางพร้อมเพียง การทอดถวายกระถินพระราชทานครั้งนี้เหมือนกิจกรรมประจำปีของสองสมาคมล่วไทยและไทยลาวเพื่อมิตรภาพที่เคยปฏิบัติร่วมกันเป็นปกติเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมกีดขรอบประเพณีอันงีงามของปัศสาลนล่วและปัศสชนไทยทั้งเป็นการสุกยู่งให้มีการไปมาหาซูเซึ่งกันและกันของปัศชุลนลาวและปัศาชนไทย เป็นการประกอบส่วนอันสำคัญเขาในการเสริมขายายสายพวพันมิตรภาพในการหัวมือที่มีบุญเสื่ออันดีงามระหว่างสองประเทศและระชาสนสองศาสตร์เล่าและไทยเป็นการจัดตั้งพันขายายการหัวมือในทานาเป็นครูขวมยุทธศาสตร์เพื่อการอเจริญเติบโตและพัฒนาแบบเยืนงยงเล่าไทยไทยล่าให้จเจริญก้าวหนา้ายิ่งยิ่งขึ้นนอกจากถวายกองกระถิ่น ยังมีกิจกรรมปินออมเซนวางานตลาดนัดสินค้ลาล้าไทยสอนเทคนิคการเตะบานให้เช่าหนุ่มเยาวชนผู้ที่มีพรสวรรค์ปวดสุขภาพพั่วไปให้แก่พ,ระ,พปประสงฆ์ละพ่อเมภาษาส่วนแบบบสายคาแสดงศิลปะเล่าในไทยและและการอื่นๆอีกในโอกาสทางก่าวสมาคมไทยเล่าเพื่อมิตรภาพได้มอบรถตู้ผอมติดตั้งอุปกรณ์การแพทย์ ป็นรถฮงหมออมรันจำนวนสองคันมุ่นคาเกือบสามตือกีบให้ฮงหมอเมืองโคงและฮงหมอเมืองปากซองแขวงจัมปลาซักเครื่องซวยหายใจซิบเรื่องมุ่นคาสามหอยเส้าหาลานกีบผาห่มกันหนาวหาห้อยพื้นมุ่นคาสี่สิบหาลานกลัวกีบและก่อส่างเส้นทางเบตงเขาวัดบ้านเมืองกลางเมืองจัมปลาซักแขวงจัมปลาซักและยะทางนึ่งพัน กับเ้าเจ็ดเมตรก่วงหาเมตรมูลคาเกือบ1ตื้อกีบพร้อมทั้งในมอบเงินสดได้จากการถอดถวายกระถิ่น8 6 8ล้านกว่ากีบรวมทั้งหมด5.2ตื้กว่ากีบจา,ากทัพส้มบันที้เขากล่าว่าเบิ่งการฟอดผับกองกระถิ่น,น,อนอของเจ้าซี<ส>วิตไทย คือว่าน้องๆเองนีกามีความเบิกบานมุญซืมเห่าหันยางบูบูทิบบูงองถึงเป็นว่าจะมีฝนตกลงมาแต่ก็เห็ดให้น้องๆนั่นมีความสุขโอมีคำว่าวันไหวเพื่อตอนรับุญกองไงกองกระถินจากเจ้ายสีวิตไทยขอให้มิตรภาบเล่าและไทยงอกงามนิ่งขกันไปประชาชนสองศาสตมีความฮักแพ่งปองดองสวยเหลือซึ่งกันและกันขอให้บุญนี้ ทัวถทิงว่าจะเป็นทั้งคนล่าแแะะกับกนคนไทยเพราะเลยครับวุ่นนี่ไปพร้อมๆกันฟ้อนรับอมกถิ่นจากน้องๆน,นักเรียนที่แขวงจัปะศักดิ์ท่ามกลางสายฝนนะครเป็นการฟ้อนท่ามกลางสายฝนเป็นสปิริตแรงก้าของลูกหลานเมืองจัปาศักดเพื่อองค์กถิ่นพระเจ้าทาน ที่เจ้ามหาชีวิตชายพระราชทานมาสู่วัดบ้านเมืองกลางแขวงจำปาสักค่ะเป็นการฟ้อนต้อนรับองค์กระถิ่นท่ามกลางสายฝนที่งดงามมากนะคะน้องๆจากโรงเรียนต่างๆในเมืองจำปาสักค่ะฟ้อนต้อนรับองค์กระถิ่นท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำมาัตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เป็นภาพที่งดงามและแสงจากประทับใสอย่างยิ่งค่ะ เป็นการพอร้อนรับองค์กระถิ่นท่ามกลางสายฝนของน้องๆลูกหลานเมืองจำปาสักิ์แก้งจำปาศักครับกระถิ่นพระราชทานจากเจ้ามหาชีวิตชัยพระราชทานสูง ที่กระหน่ำลงามาเลยนะคะเป็นสปอริตแรงก้าของหลานๆทุกคน,นะคะ่ะ